มา Hu Tao มาแล้วครับ เปิดกระชาครับ จบครับ ไป let's go เปิดทีละ10ก่อนเลยนะพี่
อืม
ได้แน่ได้แน่
เออ
ตัวฟรี ผมมีตัวฟรีอยู่เอ้ย
อ๋อ
มีประมาณ11โล เอ้ย11โลถูกต้อง
พูดเลย
ใช่ตัว 11โลไง
เกลือ
พูดเลยได้แน่นอนได้แน่นอนเชื่อมั่น
มันต้องเกลือแล้ว ผมมีไปแล้ว37โล ดังนั้นถ้าผมจะได้
เออ
Hu Tao ตีไป ประมาณ60โล <coughs> ไม่พอ ไม่พอไม่พอแน่นอน
<laughs>
ไม่แล้วถ้ามันได้ขึ้นมาก็ดีใจไงเออเราคิดในแง่ดีไว้ก่อนว่าได้แน่นอนอย่างเงี้ย
ผม คือถ้าดูจาก30โลอันเนี้ย50%ใช่ไหมและเรทกาชาที่ มันอยู่ที่ประมาณกี่อันนี้วะ90โลอ่ะมันอยู่ที่90โลประมาณไงก็ประมาณ50โล up อ่ะ มา ลองดูเว้ยไปเลยตัวฟรี
เนี่ยเห็นปะของท้อง
ทองอะไรม่วงมาเชียร์
อ้าว
ง่วงเชียว
เฮ้ยแต่ได้คนนี้โอเคอันนี้หาอยู่
เฮ้ย
อันนี้ผมมีแล้วอ่ะมันได้
สายุ
สายุ
มัน5ดาวเองแต่ผมไม่ถ้าผมได้แต่ประเด็นคือผมได้สายุมาเอาไปใช้กับใครวะผมไม่มีคนให้ใช้
ได้ ผมรูดไอ้เนี่ย ไม่ก็ใช้คนเดียวไปเลย
เอ้ยโรลี่ไง
ไม่คือมีผมเป็นตัวใช้ธาตุลมแทนสายุอยู่แล้วไง
อ๋อ
อ่ะมาครับต่อไปที่เอาสเก็ตโลเมื่อกี้เหลือเท่าไหร่นะพี่
แต่นะ37ใช่ไหมใช้10ก็สี่บวก 10 47
47 47อ่ะ48ฟ้าเชียร์ มันสวยเหลือเกิน
ก็มันยังไม่ถึงโล
มาไปต่อ1,600
จะเปิดให้หมดเลยเหรอ
มาเพื่อการนี้
ทองอลามเอ้ยเนี่ยท้องทอง
ม่วงม่วงโอ้โหหนังสืองี่เง่ามากเลย
ม่วง
เท่าไหร่นะพี่48 58แล้ว
ตอบอีกแล้ว
58อันต่อไปก็59
มา
เก็บไอเพชร
เออ
เดี๋ยว
เก็บไอเพชรมาเตอร์เอ้ยเดี๋ยว
58ไป59ได้ไงพี่มันบวกทีละ10โลตอนนี้ผมเปิดทีละ10 โล
มิสกิ มิสกิ
ฮะ
ไปร้านค้าเราใช้ดาวซื้อก็ได้ไม่ใช่เหรอดาวด้าน
งั้นไปร้านค้ารอบนึงก่อนเพื่อให้มันเต็ม60แล้วกัน เมื่อกี้เท่าไหร่นะพี่
เออ
58ไงตอนแรก
58ต้องซื้ออีก2อันใช่ไหม
เออ
อ่ะ2เหรียญนะอ่ะเอาให้ครบ50โลจะได้เปิดทีละ10จะไม่งง
อืม
ตอนนี้น่าจะ60โลแล้วพอดี อ่ะ อันนี้60โลนะ
อืม
ไป let's go ต่อไป อันนี้70ใช่ป่าวะ
70
ไม่แล้ว อ่ะ70 โลอ่ะ80เว้ยเอาเว้ย สู้ๆเว้ย80แล้วเว้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มา
มาแล้วใครมาหลุด
นี่ไง มาแล้ว
เฮ้ย
เลยเป้าหลุดเลยเป้า
เฮ้ย
มาแล้ว
หลุดเลยเป้า หลุดเลยเป้า
เฮ้ยอะไรเอากดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆไม่ต้องข้ามกดไปเรื่อยๆ
กดไปเรื่อย
ดาบเยอะจังวะ
เฮ้ยดาบมันปกติอยู่แล้ว
ดาบเกลือ ดาบ
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่อันนี้ได้อยู่
ธนูใหม่เหรอ่ะ
ได้อยู่
พ่อมึง
จีน จีนอ่ะ
เรียบร้อยหลุดเลทหลุด
ๆทำ
เรียบร้อยหลุดเลกูข้ามเลย
เลท เลทเรียบร้อยหลุดเลท
ไอ้เหี้ยหลุดเลทว่ะ
จีนเหรอโอ้โห
ไปไม่ให้หมดเลยไอ้เหี้ยเปิดเล่นไรสัตว์ โทมะมาแล้วช่างโทมะโท
ชิวเด้เหรอ
โทมะ
ชิวเด้เฉย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โทมะโทมะไม่ใช่ชิวเด้ไอ้เหี้ยโทมะโทมะโทมะ
เปลี่ยนนิสัยมากเลยนะ
ให้มาซื้อได้เดี๋ยวซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้ร้านค้า
เฮ้ยหมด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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปร้านค้าก่อน
ซื้อไอเทมได้ ซื้อได้หมดเลยนะ
ปาบ
ไม่ใช่อันนี้ดิ
เอ้ยกดผิดช่างมันใช้เหมือนกัน
โอ้การ
อันนี้ ได้อีก5อันนี้ได้อีก เปิดไปเถอะคือเกลือแล้วพี่ มันจบแล้วพี่
หลุดเลทอืม
หลุดเลทมา
สักพักได้หูเถาต่อนี่จบเลยนะ
โอ้โห โอ้โห
ทำไมได้คู่เลยเนี่ย
โอ้โห
เชี่ย
โทรมาปะเออใช่เดี๋ยว
เหลืออีกอ่ะเปิดทีละโลทะลุไม่กี่โลแล้วเนี่ย
โอเค ลืมละ
ลืมแล้วเนี่ยพอแป้งทะลุ80ปุ๊บลืมแล้วเนี่ย
<coughs>
ไปให้หมดเกลือเค็มๆไอ้เงี้ย
สักพักหูเถามานี่ตกใจเลยนะ
ไม่มาแล้วไม่มาแล้วขนาดเนี้ย เนี่ยเกลี้ยงหนังสือออกมาเป็นชุดเลย <laughs> เกลี้ยงแล้วจ้า ถ้าพูดเต่าไม่ได้ผมก็ยอมไปก่อนพี่ยอมยาวเลยเพราะว่าผมไม่มีทางหาเพชรเร็วๆเร็วๆนี้ได้หรอก บอกเลยว่าตู้นี้ไม่จบง่ายๆฮะ <laughs> เราจะมาเปิดกันต่อครับกับตู้ Hu Tao นะฮะมา นี่มาเปิดกันต่อเลยกับตู้ Hu Tao นะครับตอนนี้เราได้ทำการเปิดไปแล้วทั้งหมด46โลนับจากตอนหลังจากได้จีนนะครับรวมไปก็46โลนะครับซึ่งเหลืออีก44โลก่อนได้การันตีนะครับ ก็การันตีของเกมนี้คือ90โลใช่ไหมตอนนี้ผมเปิดไป46ก็เหลืออีก44นะครับก่อนจะ90ซึ่งจะได้ Hu Tao มันก็วัดดวงครับเพราะว่าประเด็นอยู่ที่ว่าผมเปิดได้จีนรอบที่แล้วมันมีโอกาสที่รอบนี้จะได้ Hu Tao 100% นะฮะก็ขอให้ไม่ถึงขนาดนั้นนะ <laughs> การันตีอะแต่ผมก็มีเพชรละมาตอนนี้ผมได้ทำการเติมเพชรไปแล้วนะครับทั้งหมด 13,249 Genesis Crystal นี่นะครับหรือเท่ากับ Primogem นะฮะก็คือเท่ากันนั่นแหละ1ต่อ1อัตราแลก1ต่อ1นะครับโดยผมได้ใช้บริการของ PowerPay นะครับ เติมเกมถูกนะครับบอกเลยว่าดีเลยครับเหมาะกับคนที่มีงบไม่เยอะแล้วต้องเติมในปริมาณที่เยอะๆนะครับ ถามว่าดีขนาดไหนผมเติมในแพ็ค ของเดือนใหม่ครับก็คือแพ็คคูณ2นะฮะนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยมันคือแพ็ค ที่รวม 5 อันบนเนี่ยเห็นไหมฮะ5อันเนี้ยก็คือมี 60 300 980 1,800 เอ้ย9 1,980 แล้วก็ 3,280 นะครับ จริงๆรวมหมดเนี่ยราคามันก็เกือบ3มันก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเติมกับ PowerPay คุณจะเสียประมาณแค่ 2,800 กว่าๆเองครับ ซึ่งคุณประหยัดได้เกือบ 800 กว่าบาทนะฮะถือว่าคุ้มมากเลยนะฮะ ใครที่อยากลองเติมก็ไปเติมที่ PowerPay ได้นะครับ มา ถึงเวลาเห็นความเป็นจริงครับ เราจะเปิดทีละ 1,600 ใช่ไหม เปิดทีละ 1,600 ครับ นี่ 10 โลเนี่ย ก็คือ 1,600 ใช่ไหม ดังนั้นเราทำการซื้อทีละ 1,600 นะครับ แต่ผมจะเปิดกิโล ผมจะเปิดทีละโลทีละ10 โลนะครับ ทีละ 10 โล ถ้าเกินมา1เว้ย โอเค ไม่เป็นไร มาครับ พร้อมนะ 44 โล จะเต็ม จะได้ตามการันตีหรือว่าจะได้ก่อนครับ ดูที่ว่าจะคุ้มไหมนะครับ ไป let's go อ๋อม่วงครับ เกลือครับท่านผู้ชม ข้ามไปเลย ได้ดิโอนาครับ โอเค เหลืออีก 34 โลนะฮะ พร้อมครับ เหลืออีก 34 โลนะฮะ ไป ยังไม่มาเว้ย ได้ใครนะ ได้ซายุนะฮะ เหลืออีก 24 โล จะการันตีแล้วเนี่ย อีกนิดหนึ่งจะการันตีเลยนะครับ ไป let's go ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย โอ้เกือบการันตี เดี๋ยวซิมาตัวที่เท่าไหร่ครับ โทมะมันมีม่วง มันมีม่วงอยู่ โอเค โอเค โทมะไม่ใช่ 6 ดาวนะครับ โทมะเป็น 3 ดาวนะฮะ เอ้ยเป็น 4 ดาว ใช่ป่าวะ ผมลืมแล้วเกมกี่ดาววะ ลืม อยู่ๆก็ลืมช่วงขณะ นี่มาแล้ว Hu Tao เย่ได้แล้ว ได้ทุนด้วย เอาไปเปิดตู้อื่นต่อได้ครับ เก็บไว้นะฮะ คุ้มแล้ว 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 เดี๋ยวก็ข้ามได้เลย เย่ได้ Hu Tao แล้วครับท่านผู้ชม ถึงขั้นเติมแสดงว่าผมถ้าตามที่ผมนับเนี่ย ก็คือเกือบการันตีเลยนะ หรืออีก14 โลอ่ะ 24 โลกับ 14 โลนี่มันห่างกันแค่นิดเดียวเองนะ ดีนะมันแบบ ก็โอเคอยู่ โอเคอยู่ โอเค จบไปกับตู้นี้ครับ เรียบร้อย จบแล้ว เย่ ตู้นี้จบแล้วครับ รอดละ เย้ Hu Tao โอ้น่ารักเลย
ヒルチャールのお兄さんが病気になった。ヒルチャールのお姉さんが看病して。
โคตรน่ารักอ่ะ ผมชอบ Hu Tao มากครับ บอกเลยว่าผมจะปั้นน้องนะ ถึงแม้ผมจะไม่มีทีมที่เอาไว้เล่นกับน้อง เน้นตัวออยครับ บอกไว้เลย กาชานี้เจ็บมาก
ん？
ビヨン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 。さよなら。
เย่โอเค part นี้สำหรับ Genshin Impact คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ part หน้านะฮะ part หน้านี่ก็คงจะเป็นในเรื่องมั้งผมอัดเรื่อยๆครับ
ヒルチャールのお兄さんが病気になった。ヒルチャールのお兄さんが看病して。
คือเนี่ยตู้นี้ก็มาผมก็ต้องเปิดนะครับ <laughs> มันช่วยไม่ได้ <laughs> นะฮะ ก็เดี๋ยว part หน้าก็คงจะเป็นในเรื่องมั้งคาดว่านะครับเพราะว่าสำหรับเกม Genshin นะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมอัดในเรื่องยาวมากเลย <laughs> กว่าจะลงเสร็จนี่กี่เป็นวันอะเป็นสัปดาห์ครับกว่าจะจบ
んビヨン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 。さよなら。
โอเคผมเปิดไปหน้าอื่นก่อนจะได้ไม่มี cutscene ให้ผู้นั้นเพิ่มเติมนะ โอเค ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ มีคนเข้า Discord สำหรับคนที่อยากเติม Genshin นะครับ หรือว่าเกมอื่นนะครับ สามารถใช้บริการของ Powerpay ได้นะฮะ เพิ่งใช้บริการครั้งแรกเลยเนี่ยสำหรับเกมนี้นะฮะ แนะนำคุณสามารถประหยัดเงินได้หลายบาทเลยเอาจริงๆ เก็บค่าขนมไปทำอย่างอื่นได้อีกนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้อาจารย์เอลิเบเกอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า
ヒルチャールのお兄さんが病気になった。ヒルチャールのお兄さんが看病して。